สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายจันจะพามาต้มสมุนไพรพี่น้อง ว่าใส่หยังแน่นะคะยายจันหั่นแล้วแล้วเนาะบ่ได้หั่นให้เบิ่งมีตะไคร้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลูกมะกรูดลูกมะนาวหอมแดงกระชายขิงแล้วก็หัวไผ่นะคะหัวไผ่คือบ้านไฟบ้านเฮาพี่น้อง ยายจันก็ใส่น้ำครบเครื่องแล้วนะคะ หั่นอย่างหลายพี่น้อง หม้อไผหม้อมันเลย ใบตะไคร้ต้นตะไคร้ใส่ลงไป แล้วก็ต้มพี่น้อง ต้มแล้วก็ไปอบเดี๋ยวห้าเทให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ต้มให้เดือดๆนะคะกินสมุนไพรจะออก คนละหม้อเลยกับพี่น้อง เฮ็ดคนละหม้อเลยพี่น้องไม่งั้นเราต้มแล้วก็อบแล้ว อบบ่ได้อบทั้งโตพี่น้อง อันนี้เราต้มอบบางหันเฮ็ดคนละหม้อ เอาผ้าคลุมหัวนะคะสูดกินพี่น้องหายใจเข้าลึกๆสูดเอาแล้วก็ อบเศร้าเข้าใบหน้า เดี๋ยวมันเดือดยายจันใจเย็นให้เบิ่งนะคะ ช่วงนี้ช่วงยุคโควิดพี่น้องต้องดูแลสุขภาพนะคะฝากพี่ๆน้องๆทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ กินน้ำอุ่นน้ำร้อนเด้อพี่น้อง ต้มน้ำขิงน้ำกระชาย แล้วก็อบสมุนไพรสีบานะคะ ต้มให้เดือดๆเด้อพี่น้อง ต้มให้เดือดๆ ใส่ลูกมะกรูดลูกบักนาวหม้อนี้ใส่บักกรูด2หน่วยบักนาว2หน่วยหอมแดง3หัว4หัวนี่ล่ะแล้วก็ใบบักกรูดตะไคร้หัวไผ่แล้วก็ขิง เอาพี่น้องเดือดแล้วจ้า
พี่น้องกันเนี่ยมาเห็นเนาะ ออกหมอเลยพี่น้อง ประมาณสัก 4-5 นาทีนะคะ โอ้ยพี่น้อง หอมดีขนาด สูบเอาพี่น้องสูดขึ้นรักษาสุขภาพทุกคนนะคะพี่น้อง ช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะ ดมนี่เศร้าแรงล่ะไปกินน้ำร้อนน้ำอุ่นเด้อพี่น้อง อีกจักบาทก่อนพี่น้อง โอเค ได้เหงื่อแล้วพี่น้อง เหงื่อแตกเหงื่อแตก ฮ้อนดีขนาด หอมหอมพี่น้อง ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เช้าแลงก่อนนอนเด้อพี่น้อง อาบน้ำแล้ว พี่จันเฮ็ดมานี่สิพอเดือนละพี่น้อง หายใจโล่งสบาย ใส่สมุนไพรมีหยังหอมเราก็ใส่ลง สูดขึ้นได้หลายพี่น้อง ดูแลสุขภาพนะคะ เจอกันคลิปใหม่จ้า